สบายดีจ้ะทุกคน มื้อนี้เราสิมาตัดไข่อันกรอบเนาะ ตอนเราทอดเราบ่ได้เบิ่งเพราะว่าอันมีคนอยู่เนาะ เราก็เลยเอาตอนแล้วเนาะ แบบเหลืองกรอบแบบว่าถ่ายบ่ได้จั่งซี้นะเนาะ เราสิมาตัดเลยทุกคนเนาะ สำหรับทอดก็บ่ได้ใส่หยังหลาย ใส่แค่รสดีแค่นั้นเองเนาะ แล้วก็มาตัดตามที่แบบว่าเรามักเลยทุกคนเนาะ โอ้ยเนาะ อันไข่ซุปชะอมนี่อันกรอบแบบหอม หอมนุ่มมากมาก กรอบนอกนุ่มในทุกคน ตัดไปแบบที่เรามักเลยนี่ อันจับกล้องมือเดียว มือเดียวเนาะ มันก็เลยเป็นโลเลโลเลอยู่ โอ้ย ตับ ตัดไปก็หอมไปทุกคน เอาไปอันจิ้มกับมันน้ำพริกกะปินี่เข้ากันขนาด ผู้ใดอันลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อบ่ทันกินเนาะ บอกได้เลยว่าสิแซ่บติดใจเลยเนาะ นี่ ตัดไปตามที่ใจต้องการเลย ผู้ใดมักชิ้นน้อยชิ้นใหญ่เนาะ แล้วเราสิมาจัดใส่จานและพร้อมเสิร์ฟทุกคน นี่หลังจากที่ว่าเราอันตัดแล้วก็สิได้รูปประมาณนี้ ชิ้นประมาณนี้เนาะที่เราต้องการ จัดใส่จานให้สวยงามกันเลยทุกคน เรียงใส่นี่ก็เรา <laughs> ใส่ใส่มีดเลยเนาะ จั่งใดก็ใส่มีดแล้ว จั่งอันจั่งได้ล้างทีเดียว เอาแบบ เอาแบบง่ายๆเลยเนาะ นี่ทุกคน เห็นบ่ข้างในมันก็สิแบบน่ากินมากเลย นี่อันนี้ก็สิเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟ